แม่อย่าจุบนะโทรศัพท์
แม่อย่าหยิบโทรศัพท์นะ
โอเค ไม่หยิบค่ะ
อ่ะ
ไม่จุบค่ะ
ไม่จุบนะคะอ่ะแม่คะล่าสุดค่ะเราลาแล้วบองหลาของเราค่ะ ไปแล้วค่ะ
ใช่ไปแล้วก็คือนะคะแม่หญิงลีก็คือมีความสุขในสภาพตรงนี้มากก็คือลาแล้วอูบองลานะคะเพราะฉะนั้นกลับสู่ธรรมชาติของมันแล้วก็เราก็มีกีใหม่เข้ามาก็มีความสุข
เออ
happy ดีค่ะ
เอออ่ะ
ใช้งานได้ดีไหมคะแม่
ใช้งานได้ดีไหม <laughs> ตายแล้ว
เออ
หนูไม่เคยบอกใครมาก่อนเลยนะเนี่ย
บอกตรงนี้แล้วกัน
เออเพราะฉะนั้นนะคะ <laughs> ปัสสาวะใช่ไหม ทั้งปัสสาวะแล้วก็กีอ่ะนะ
เออ
การใช้ก็ปกติดีค่ะ
อ่ะช่วงแรกๆตอนเข้าไปทำเลยหลายคนบอกอู้เป็นห่วงเราจะแบบเพราะว่าภาพที่มันออกมามันดูน่ากลัว
ไหวไหม
แม่ดูสุดมาก
ไง เออแม่ดูสุดหนัก
ก็คือนะจากสภาพตัวเองก็สุดอยู่แล้วตั้งแต่วันที่ไปทำแล้วก็ภาพที่มันออกมาก็รู้สึกว่า นะการปรับตัวของเราการปรับสรีระของเราแล้วก็การปรับสมดุลในร่างกายของเรา
เออ อืม
มันดีวันต่อวันก็คือทำให้ สุขภาพร่างกายของเราดีขึ้นตามลำดับค่ะ
ตอนแรกกลัวไหมคะว่าจะกระทบกับร่างกายด้วยความที่แบบอาจจะอายุด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
นะแม่พูดจริงๆว่าเรา มามวลจากอายุเรามามวลจากสภาพจิตใจเราที่อยากจะมีแม่ว่าแม่พร้อมแล้วก็ work มากค่ะตรงนี้
อืม อืมอืม
ผู้ชายว่ายังไงบ้างแม่
ผู้ชายว่าไงผู้ชายก็โอเคนะ number one อยู่ค่ะ
เออ อ่ะทางด้านนู้นพี่ทิพย์เขาดูแลยังไงบ้างตอนที่แบบพอพี่ทิพย์เขาผ่านมาก่อนไงเออเขาดูแลเรา
พี่ทิพย์ พี่ทิพย์เห็นไหม
ก็คือให้คำปรึกษาแล้วก็ให้คำแนะนำว่าแม่ระยะนี้แม่ต้องทำแบบนี้ต้องทำแบบนี้ก็โอเคเขาก็ดูแลเอาใจใส่ดีอยู่
ไงบ้าง เออ
พี่ทิพย์แม่เปลี่ยนมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
เออ
ก็เมื่อวานแม่ถามว่ามีน้ำสีขาวๆออกมาจากช่องคลอดคือถามจริงๆเลยนะ
เออ
ถามจริง
อ่า
แล้วมันคืออะไร
แล้วทำไงคะ
ก็คือถามผู้ชำนาญการไงเพราะเขาผ่านมาก่อนเรา
แล้วพี่ทิพย์บอกว่าไงพี่ทิพย์ตอบว่าไง
เอาให้นางตอบก่อนเดี๋ยวตรงกับหมอไหม
ก็คือว่าก็งงไงว่าแบบน้ำขาวๆออกมาจากช่องคลอดนี่แม่แบบฉี่เล็ดหรือว่าขี้รั่วหรือเปล่าหรือว่ายังไง
แหมสภาพอีดอก อุจจาระมึงเหรอไปอยู่ที่งูกีมึง นะคะเพราะฉะนั้น ได้รับการ confirm มาจากหมอนะคะหมอก็คือหมอตูนนะคะที่หมอทำศัลยกรรมให้
อ่า
อืม
มันบอกว่าการที่เราเป็นเพศผู้หญิงหรือว่าเพศสภาพของเราก็คือถ้าว่ามีน้ำที่ตรงนั้นออกมานะคะออกมาจากกีอ่ะพูดตรงๆก็คือมีน้ำเหมือนที่แม่เล่าให้ทิพย์ฟังอ่ะ
อ่า
เออ
ก็คือมันคือการสำเร็จของผู้หญิงค่ะ
อ่าแม่ถ่ายรูปส่งให้เขาดูไหมคะหรือไง
ไม่ได้ถ่ายแต่ว่ามาปรึกษามันอีนี่ก็ตอบมัว
เออ
เป็นห่วงไหมว่าแบบ
แกงฉัน
ใช้งานหนักอะไรแบบเนี้ย
ทำไมแม่ถึงส่ง
อะไรนะ
เป็นห่วงไหมว่าแบบเขาใช้ งานหนักอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือว่าไม่เป็นห่วงเลยแต่แอบอิจฉา
โอ้ยมึงจะมาอิจฉาอะไรกูอีดอก
เอ
นะคะ
อ
ทำไมแม่อยู่ดีก็สำเร็จ
อะไรนะ
แม่ทำอะไรอยู่ทำไมแม่มีขาวๆออกมาแม่ทำอะไรก่อนหน้านั้น
อยู่กับใครตอนนั้น
ก็คือตอนนั้นเราก็อยู่นะเราก็เดินซื้อของตามปกติเอ๊ะ
แล้วมันสำเร็จ
ไป
ตอนนี้แล้วตอนนี้ก็
ไปมองอะไรไปสบตาอะไร
มีน้ำอะไรออกมาโอ๊ยตายแล้วน้ำอะไรฉันกังวล
อ้าวเหรอคะมันอยู่ๆมันจะได้เลยเหรอคะ
ก็ใช่สิเราก็ไม่รู้ไงก็เพิ่งผ่าเพิ่งแปลงมาเพราะว่า ถามไปกับ FC ถามไปกับคนหลายๆคนก็บอกว่า ถามคุณหมอด้วยคุณหมอบอกว่าถ้าว่า บางครั้งมันจะเสร็จโดยอัตโนมัติอย่างเช่นโดนลมโดนอะไรแบบนี้นะมันมีจุดเสียวของมันมันก็
โดนลม
ลมพัดก็มีเสร็จได้นะลูก
แม่ เหรอเหรอ
เออ
เหรอโดนลม
ก็คือว่าเมื่อวานน่ะ บอกพี่หญิงลีว่า
เออเออ
เดือนนี้พายุจะเข้าอีก 2-3 ลูกใช่ไหม
แหมเข้าปากมึงสิเหี้ย
ก็แสดงว่าแม่ต้องเสร็จทุก5 นาทีแล้วแหละ
โอ้ย
เพราะว่าโดนลมแล้วก็เสร็จเลยงงมาก
นะคะเพศสภาพของเราก็คือคุณหมอเขามีเครื่องมือทันเครื่องมือแพทย์ที่ทันสมัยแล้วก็นะคะหมอก็บอกแบบนี้จริงๆบางทีมันก็สำเร็จได้โดยที่ว่าไม่ต้องใช้เคของผู้ชาย
ดูแม่ภูมิใจในกีนี้
ใช่ภูมิใจมากเพราะอุ่มมาก
เออ เออ แม่อธิบายค่ะออกสื่อไม่ได้ค่ะแม่ออกสื่อไม่ได้เออ
เออ ออกสื่อไม่ได้แต่บอกลักษณะได้เออ
อ่า
แม่จะทำตรงไหนอีกไหมคะ
ก็คือเดี๋ยววันที่15เจอกันนะคะปิงปิงเขาไปแล้วฟานปิงปิงตอนนี้นะคะตัวแทนอ้ำกำลังจะมาค่ะวันที่15นี้เจอกันค่ะ
เอออันนี้ทำอะไร
โรงพยาบาลมาสเตอร์พีซทำหน้า
ยก ยกหมดเลย
ก็คือทำตั้งแต่ว่าแม่หญิงลีนะคะจะทำเพื่อการดูแลรักษาด้วยเพราะว่าหนังตาตรงนี้พอว่าแดดจ้ามามันจะตกแล้วก็มองไม่เห็นเพราะฉะนั้นจะเป็นการ ความสวยความงามเข้ามาด้วยแล้วก็เป็นการดูแลรักษาตัวเองด้วยค่ะ
อ่า
ไม่ได้ศัลยกรรมแบบสวยความงามทั้งหมด
เออ
หลายคนบอกเป็นห่วงแม่ว่าแบบเอาเงินไปเปย์ชายเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ไอเรื่องนี้ไม่จริงเลย
จริงไหมครับพี่ทิพย์
ตั้งแต่ที่มีดราม่ามาไม่จริงเลยเพราะว่าฉันเป็นคนที่งกมากกับเรื่องเงินแต่ว่ามีการที่ว่าไปสร้างที่มีการที่ว่าจะไปใช้จ่ายในเรื่องการดูแลครอบครัว
เออ อืม
แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะตอนนี้บอกกับนักข่าวไว้เลยว่าที่ติดกับบ้านอยู่เขาขายแล้วก็จะเก็บเงินตรงนี้ไปซื้อตรงนั้นเพื่อว่าขยายอาณาเขตไว้ให้กับครอบครัวค่ะ
ไม่ได้เปย์
ไม่ได้เป็นผู้ชาย
ไม่ได้เปย์ผู้ชายแน่นอน
จริงไหมพี่ทิพย์เมาส์หน่อย
ก็คือว่าแม่หญิงลีไม่ได้เปย์ผู้ชายนะสรุปคือแม่หญิงลียืมเงินผู้ชายค่ะ
เยอะสร้างบ้าน
นะคะฟังไว้นะนักข่าวทุกช่อง
เออ
ปากอีนี่อ่ะมันเคยไปทำกับผู้ชายมาก่อนเพราะฉะนั้นคนอย่างฉันหน้าอย่างฉันไม่ทำค่ะของที่เป็นความเสียหายแล้วก็อะไรที่เป็นมลทินไม่เอามาเข้าร่างเข้าตัวโดยเด็ดขาดค่ะ
ตอนนี้มีที่กี่ร้อยไร่แล้วคะ
ตอนนี้นะตอนนี้ก็มีสร้างรถ มีสร้างรถ
รถ แม่ซื้อรถ
ซื้อรถไง
อ๋อ
แต่ว่าอาจจะใช้คำพูดผิดไปนิดนึง
เออซื้อรถนะแม่นะเออ
ซื้อรถ
ค่ะ
ซื้อรถสดไปแล้วก็ซื้อ
กี่คันกี่คันกี่คัน
ซื้อกี่คัน
กี่คัน
2 คัน
ให้ผู้ชายคันหนึ่ง
ไม่ เป็นชื่อเราทั้งหมดลูก
อ๋อ
นะคะสมองมี IQ มีก็คือต้องเก็บมาพัฒนาตัวเองตัวเองเคยอยู่ต่ำสุดแล้วก็วันนี้ตัวเองมีมาได้จากคำบูลลี่ทุกคำคำ
เออ อ่า อืมอืม
ที่สนับสนุนทุกคำทั้งทางที่ว่าดีไม่ดีเราก็ไม่ถือโทษโกรธใครเพราะทุกวันนี้เรามีมาได้จากตรงนั้นจริงๆค่ะ
อืม เออ
รถนี่คือมอไซค์
รถ
รถก็คือเป็นรถยนต์รถเก๋งสอง
รถยนต์ เออเออสองคันแล้วมี่บ้านที่ดิน
ใช
มีที่ซื้อ
ใช่แล้วก็กะเนี่ยเดี๋ยวจะกลับไปครั้งนี้กะจะไปเก็บเงินไปซื้อที่
อ่า
ตอนนี้มีทั้งหมดกี่ไร่คะแม่
ก็คือที่ดินบ้านเขาขาย2 งานนะ
อืม
2 งานติดถนนใหญ่เลย
อืม
เพราะฉะนั้นนะคะที่บอกว่าไปเปย์ผู้ชายที่ว่าไปเลี้ยงผู้ชายไม่มีค่ะแต่ว่านะคะมีที่ว่าจะสร้างกับผู้ชาย
อ่า
นะคะ มีเพราะว่าของเขา ให้เงินเรามาโอนมาเข้าบัญชีเรา400,000 ของเรา400,000แล้วก็ซื้อ
อ๋อ
ทำด้วยกัน
ด้วยกันใช่
เรือนหอเนี่ยคะ
นั่นคือ เรือนหอมีแล้วเพราะว่ากลับไป
อ่า
นะคะขอแล้วก็ขอขอบคุณนะคะ มาสเตอร์พีซที่ว่าจะทำหน้าให้แล้วก็ขอบคุณรายการของวูดดี้ด้วยค่ะที่ทำบ้านต่อครัวให้กับคุณแม่นะตอนนี้นะคะมีความภาคภูมิใจมากแล้วก็สำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดีนะคะมือ10
อืม
นิ้วของแม่หญิงลีคนนี้นะคะจะไม่ลืมนะคะ FC ทุกคนแล้วก็ ผู้ให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหนก็แล้วแต่ที่ว่าช่วยผลักดันให้ป้อนงานเข้ามาป้อนเงินเข้ามาแม่หญิงลีกราบขอบคุณมากจริงๆค่ะ
อ่ะแม่หญิงลีเราคิดว่าเราจะเหมือนอ้ำขนาดไหนคะวันที่ 15
จะเหมือนไม่เหมือนเราก็ต้องมาการันตีในวันที่15ค่ะจากโรงพยาบาลมาสเตอร์พีซนะคะ
เออเออสิ่งที่ทำคือมีตามี
ยกตาแล้วก็เพจหน้าผากแล้วก็แก้ม
แม่มองกล้องแม่มองกล้อง แม่มองกล้อง
ทำแก้มด้วยอืม
นะคะใช่นะคะมีเพจหน้าผากแล้วก็ตาเนี่ยนะคะแล้วก็แก้มนะคะเรามาดูกันว่า
อ่า อ่า
ศูนย์ความงามของโรงพยาบาลมาสเตอร์พีซเนี่ยจะทำให้ปังปุริเย่ number one
อืม อืม
จริงไหม
อืมอันนี้เราเอารูปไปให้คุณหมอดูเลยป่ะคะ
ก็ดูมาแล้วแล้วก็ไปนั้นมาแล้วนะคะ ไปให้หมอดูหน้าดูตามาแล้วว่าทำตรงไหนอะไรยังไงแต่ว่าจมูกไม่ทำค่ะขอ
อ่า
continue เดิมไว้
อ่าอ่า
นะคะ
สรุปย้อนกลับไปนิดนึงครับ400,000เมื่อกี้ที่บอกว่าทำกับผู้ชายทำอะไรครับสรุปเมื่อกี้ทำอะไร
อ่ะ 800,000ทำอะไรแม่
800,000เมื่อกี้ทำอะไรครับ
ที่จะร่วมกับผู้ชายอ่ะ
ที่จะลงทุนกับผู้ชาย
ก็คือของเขา400,000ของเรา400,000ถูกไหมก็คือซื้อรถมา
เออ
ซื้อรถมาเรียบร้อยแล้วเป็นรถยนต์ยี่ห้อนะคะ อีซูซุ
เออ ไม่ต้องบอกก็ได้
อีซูซุ
เออเป็นรถยนต์อ๋อแม่เออ
ดีแม็ก เอ็กซ์ซี
อ่า
บอกหมดแล้วก็นะคะมีแผนที่ว่าจะร่วมกันสร้างซื้อที่ดินก็คือ
อีกแล้ว
เพราะว่าที่ดินมันติดกันอยู่กับบ้านแม่หญิงลีแบบนี้แล้วก็น้าเขาเป็นเครือญาติกันเขาขายให้เพราะว่าจะขยายที่เพื่อ
อืม
ต่อไปอนาคตเราจะได้มีที่ทางทำมาหากินเปิดร้านหรือทำมาหากินอย่างอื่นนะคะ
อืม อืม
มีอะไรจะถามอีกคะ
อ่ะแม่ ขออนุญาตถามเรื่องนี้ก่อนหน้านี้เหมือนมันมีประเด็นแบบทะเลาะกันสองคนพี่ทิพย์เออเรายังไงบ้างคะเรื่องเราตอนนี้มันเคลียร์กันไปแล้วยัง
ประเด็นนี้ก็ได้เคลียร์ไปแล้วนะเคลียร์ไป
เออ
มันนานแล้วเนาะ
ทุก มันเคลียร์ไปตั้งแต่โน้นไปแล้วนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะตอนนี้เราก็อยู่ปกติกันดีนะคะก็คือต่างคนก็ต่างมีภาระก็คือทำงานร่วมกันมีความ
เออ เออ ฮะ
happy ถึงจะวีนจะเหวี่ยงกันไปบ้างแกคือแค่ฉากนอกแต่ความจริงใจเราก็มีกันอยู่ค่ะ
อืม อืมคือไม่มีอะไรต้องแบบต้องเค่ลียร์ใจ
ใช
ไม่มีอะไรต้องเคลียร์
กัน
ค่ะ
นะแม่รับปากเลยเพราะว่าแม่ทุกอยู่ทุกวันนี้ ไม่เคยไปก้าวก่ายในชีวิตเขาเขาจะยังไงเขามาปรึกษาเรื่องอะไรเราก็ให้คำปรึกษาไปตลอดแต่ว่าจะให้ไปก้าวก่ายเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่เอาเพราะว่าเราเป็นคนไม่ชอบมาตั้งแต่ต้น
อืม อืม อืมอืมพี่ทิพย์มีอะไรอยาก พูดไหมฮะ
ก็ไม่มีอะไรติดใจกับแม่หญิงลีเลยก็ทุกวันนี้ก็ร่วมงานกันทุกวันคือ
เออ
เออ
อยู่ด้วยกันนะคะไม่มีเรื่องอะไรที่จะ
ใช่
อืม
ต้องแบบมาผิดใจหรือว่าทะเลาะกัน
เออ เรื่องเงินเรื่องอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยมีประเด็นอะไรก็แล้วแต่หรือว่าใครจะไปยังไงก็แล้วแต่นะเราไม่มีค่ะขอเคลียร์เลยค่ะเพราะว่าทุกบาททุกสตางค์เราตรงไปตรงมาแล้วก็นะคะทีมของเราเป็นคนเป็นทีมที่ว่า
อืม
support เรื่องนี้ดีมากๆค่ะ
อืมอืมอ่ะโอเคขอบคุณค่ะ
อืม นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณสื่อทุกช่องนะคะ
อ่า
อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ
ยังไงคะเอายังไม่จบค่ะยังไม่จบค่ะ
อีกหนึ่งนะคะอีกนิดนึง
อ่ะได้ค่ะแม่
นะคะ เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะ หลังจากเคลียร์งานเคลียร์อะไรลงตัวเรียบร้อยแล้วนะคะจะมีแผนแต่งงานค่ะเดี๋ยวจะบอกในไลฟ์สด
ไว้
นะคะ
กับ 400,000ที่อีซูซุเนี่ยเหรอแม่
โอ้ ค่ะจะมีแผนแต่งงานนะคะจะมีแผนแต่งงานเพราะฉะนั้นนะคะเรื่องนี้คือเรื่องจริงก็คือกลับไปปรึกษาทางญาติผู้ใหญ่ทางฝ่ายชายแล้วก็ญาติผู้ใหญ่ทางฝ่ายเราแล้วก็คือประกาศไว้เลยนะที่นี้นะคะคนเรามีความรักนะคะเพราะฉะนั้นไม่ใช่พระอิฐพระปูนเพราะฉะนั้นคนเราเลือกที่จะรักใครก็ได้ขอให้เขาเป็นคนจริงใจแล้วก็ซื่อสัตย์กับเรามีแผนแต่งงานแน่นอนค่ะ
โอ้ อ่ะแถลง
เมื่อไหร่คุณแม่ประมาณ
เดี๋ยวจะบอกวันอีกทีหนึ่งในไลฟ์สดนะคะเพราะว่า
ประมาณ
ก็คือประมาณเดือน11นะคะประมาณเดือน11เพราะว่า
เดือนหน้าแล้วนะแม่
ก็คือเดี๋ยวต้องหาฤกษ์แล้วก็ต้องดูสถานการณ์โควิดด้วยเพราะฉะนั้นนะคะแต่ว่ามีแผนแต่งงานแน่นอนค่ะ
ว้ายปังมากแม่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เข้ามาลูกหญิง
ปุรีแบบไม่ไหวนะแม่นะ
ค่ะ
อ่ะขอบคุณนี้นะคะพี่ทิพย์ด้วยพี่ทิพย์ด้วย
สองคนกล้องนี้ก่อนสองคนกล้องนี้ก่อนทีนึงนี่เข้าไปทางนู้นทีเดียว
ค่ะ โอเคนะคะลูก
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย